สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไอทีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็แต่งรูปนะครับ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็มาแนะนำจอสำหรับแต่งภาพนะครับ ที่เรียกว่าจอสีตรงนะครับ ที่เห็นที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเป็นจอข้างซ้ายเนี่ย จอมอนิเตอร์เนี่ยข้างซ้ายมือนะครับ เป็นจอ Dell UltraSharp นะครับ ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รหัสของเขาคือ U ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ คิว อี นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นจอโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ที่มี sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับคำสำหรับผมเนี่ย ส่วนตัวของผมนะคำว่า sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สีตรงไหม ผมบอกเลยว่ามันก็ยังเขาเรียกว่าสีเขาเรียกว่าสีตรงไหมผมว่าอ่ะเรียกว่าสีตรงก็ได้นะครับ แต่แต่ในความรู้สึกจริงๆ คือมันยังไม่อิ่มนะครับ สียังไม่อิ่มนะครับ มันตรงแต่มันยังมีความไม่อิ่มตัวนะครับ เราสังเกตภาพสองภาพนี้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็น sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แต่จอมอนิเตอร์ของ Dell เนี่ยมีค่า พี สาม นะครับ แล้วก็มีค่า อาร์ อี ซี นะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะ ค่า อาร์ อี ซี นะครับกับค่า พี สาม นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจว่า อาร์ อี ซี กับ พี สาม คืออะไรนะครับ ก็สามารถไป search ข้อมูลดูได้นะครับว่าคืออะไรนะครับ เพราะจอตรงเนี้ย จออย่างจอโน้ตบุ๊ก gaming มันมี sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่มี พี สาม มันไม่มี อาร์ อี ซี อ่ะโอเคนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ แต่จอ Dell เนี่ยมันมีครบนะครับทำให้สีที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันเต็มอิ่มกว่านะครับ เวลาเราไปใช้งานเนี่ยหรือว่าไปส่งให้ลูกค้าหรือว่าดูกับจออื่นๆเนี่ยเฮ้ยมันมันตรงนะครับ มันตรงกับทุกจอนะครับเนี่ยสังเกตนะครับว่าสีเหลืองเห็นไหมครับ เหลืองบนกับเหลืองล่างกับจอ Dell กับจอโน้ตบุ๊ก gaming ที่มี sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ย เห็นไหมครับว่ามีความเหลืองต่างกันนะครับ ข้างบนจะเหลืองเข้มนะครับ ข้างล่างก็จะเหลืองอ่อนนะครับสำหรับผมเนี่ยมันคือสีมันไม่เต็มอิ่มนะครับ มันไม่ค่อยเต็มอิ่มนะครับ ส่วนด้านหลังที่เบอร์เบอร์นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังที่เบอร์เบอร์ที่ฟุ้งๆนะครับ ที่เป็นหน้าฉลังเบลอ ส่วนที่เป็นเบลอเนี่ย ด้านบนเนี่ยจะมีความคมชัดกว่านะครับ ตรงที่เป็นฟุ้งๆด้านหลังที่เบลอเนี่ยมีความคมชัดกว่านะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันมีความฟุ้งกว่านะครับ เนี่ยแค่สีเหลืองไม่เหมือนกันเนี่ยกับความฟุ้งกว่าเนี่ยทำให้การแต่งภาพเนี่ย มันก็แตกต่างแล้วนะครับ พอสมควรนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับนี่นะครับมันมันเลยทำให้การแต่งภาพเนี่ยมอนิเตอร์ที่ใช้ในการแต่งภาพเนี่ย มีความสำคัญนะมากพอสมควรนะครับ ในการแต่งภาพอ่ะ อย่างเช่นเนี่ย แรกๆอะผมแต่งที่จอนี้นะ จอโน้ตบุ๊กนะครับ เราไปดูที่มือถือเครื่องอื่นหลายๆเครื่องเนี่ยมัน มันเพี้ยนมากๆนะ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะมีความเพี้ยนนั่นแหละ แต่ มันก็มีความเพี้ยนไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แต่มีความเพี้ยนพอสมควรนะครับ มันไม่ มันไม่เสมอกัน สีไม่เสมอกัน แต่พอมาใช้จอเดียวแล้วเนี่ย หนึ่ง นอกจากที่ไปดูกับ มือถือเครื่องอื่น หรือไปดูของเครื่องอื่นเนี่ย มีความเพี้ยนน้อยแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งก็คือเวลาแต่งภาพเนี่ย มันแต่งง่ายขึ้นนะครับ เพราะสีมันมาแบบเต็มอิ่มนะครับ มัน มันดูชัดเจนขึ้น ดีเทลมันเยอะขึ้น แล้วจอมันก็ใหญ่ด้วยนะครับ มันเกิดความคุ้มค่าในการแต่งภาพ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่แต่งภาพเนี่ย แล้วลังเลอยู่ว่า เฮ้ย เราจะซื้อจอแต่งภาพดีไหม ซื้อจอเดลดีไหม ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณรักใน ถ้าคุณรักในการถ่ายภาพและแต่งภาพ นะครับ ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ซื้อเลย นะครับ ซื้อเลยนะครับ อาจต้องมีค่า พี สาม ด้วย อย่างน้อย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อาร์ อี ซี นะครับ เจ็ดศูนย์เก้า sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็น Ultra Sharp เป็นเดียวแต่งภาพนะครับ ยังไง sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน มันมีให้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ก็ ถ้าอยากจะสั่งซื้อจอเดียวก็สามารถสั่งซื้อที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ราคาอาจจะแพงสักหน่อย แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะ มารีวิวว่ามือถือ อันไหนสีตรงนะครับ